สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภานะครับ วันนี้พามาชมหนึ่งชุดนะครับ สวยๆนะครับ ชุดนี้เป็นพม่าตีเชิงนะครับ ชุดนี้ ตัวผู้มีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตัวเมีย 4 ตัวนะครับ ชุดนี้ สวยๆนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ชุดนี้ อายุ 2 เดือนนะครับ ชุดนี้เป็นหลานสาวเบญจลักษ์นะครับ ชุดนี้เป็นพม่าตีเชิงนะครับ ก็มาลงให้ชมนะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับ ชุดนี้ ตัวผู้ 2 ตัวนะครับ ตัวเมีย 4 ตัวนะครับ สวยๆ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ กินอาหารดีนะครับ ชุดนี้ ก็เป็นอีกชุดที่มั่นใจนะครับว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ก็ 2 ตัวก็มั่นใจนะครับว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับ โตมานะครับ ก็เป็นสายตีเชิงนะครับ ใครที่ชอบบิดตีเอี้ยวตีนะครับ ก็ชุดนี้ก็ใช้ได้นะครับ ได้ชนแน่นอนนะครับ ชุดนี้ก็โครงสร้างดีๆนะครับ กระดูกโครงสร้างหายห่วงนะครับ ไก่สวยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็ทำสายได้แน่นอนนะครับ 4 ตัวนะครับ ทั้งหมด ตัวผู้ก็ 2 ตัวนะครับ ชนได้ทำสายได้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็พิจารณาดูนะครับ ชุดนี้ผมก็ว่าสวยอีกชุดหนึ่งนะครับ เปิดแบ่งนะครับ ชุดนี้ 2,500 นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ได้ไปทั้งหมด 6 ตัวนะครับ คุ้มๆนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับ และก็เบอร์โทรนะครับ ใครที่สะดวกโทรก็โทรนะครับ ใครที่สะดวกทักไลน์ก็ทักไลน์ได้นะครับ ชุดนี้นะครับ ยังไงก็ฝากพิจารณานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ